หรือว่าถ้าเกิดว่าเราขายแบบนี้ได้นะ อีกไม่นานเราปิดรถคันนี้ได้เลยอะ
โหถ้าเกิดว่าต่อวันยอดพุ่งขนาดนี้แล้วทำไงอะ
เป็นแบบนี้ทุกวันเราแย่แน่ นะครับ ยอดผู้เสียชีวิตสามสิบเอ็ด
คนค้าขาย
ราย
เขาสั่งปิดหมดเลยอะ
ผู้ป่วยหายกลับ
ของค้างสต็อกเต็มไปหมดกำลังคิดกันอยู่ว่า สิ้นเดือนจะเอา เงินตรงไหนไป ส่งรถ โอ้ยมาค่ะลูกค้า โอ้โห ตอนนี้พันคนแล้ว เข้ามาค่ะเข้ามา อุ้ยสี่พันคนแล้ว วันนี้มีเสื้อผ้ามีคอนแทคเลนส์มีดังโงะจะเอาอะไรคะ ชุดที่แพ้ใส่ก็มีค่ะ กิฟก็มี คือบอกเลยว่าเข้ามาแล้วอย่าลืมทักแชทก่อนนะคะ ไม่งั้น ซี เอฟ ไม่ได้นะ เพราะว่าร้านนี้ของหมดไวมาก สต็อกเป็นพันสองพันชิ้นไม่เคยพอ เริ่มเลยไหมทุกคน ใครแชร์แล้วพิมพ์มาพิมพ์มา เอาเสื้อไปก่อน บอกเลยว่าคอลเลกชันนี้ใครจะไปทะเลไม่ควรพลาดนี่เลย ใครจะรับชุดนี้นะคะ มีสีขาวสีชมพูสีเหลืองใครจะรับนะคะ พิมพ์รหัส พี หนึ่ง หนึ่ง มาได้เลยค่ะ แล้วก็ต่อด้วยสีนะคะทุกคนนี่สีขาวคือบอกเลยว่าเลิศมากอ่ะอุ้ยหมดแล้วสีขาวหมดแล้วอ่ะสีชมพูทุกคนสีชมพูก็สวยอ่ะสีชมพูอ้ายหมดแล้วสีชมพูหมดแล้วอ่ะสีสีเหลืองสีเหลืองยังเหลือสีเหลืองอยู่อ่ะสีเหลืองมา หมดค่ะทุกคน
แพ้ เร็วๆ เดี๋ยวไปส่งของไม่ทัน
หรือว่าถ้าเกิดว่าเราขายแบบนี้ได้นะ อีกไม่นานเราปิดรถคันนี้ได้เลยอะ
เอาจริงๆเดาที่พี่คำนวณดูนะ ถ้าเราขายของยอดดีๆแบบนี้นะ
อือฮึ
อีกไม่เกินหกเดือน
ปิดคันนี้
ปิดคันนี้ได้เลย
แต่หนูอยากได้คันใหม่อะ
ได้ ถ้าขายเก่งๆแบบนี้นะ
ปะไปมาส่งก่อนเดี๋ยวไม่ทัน
ไปเดี๋ยวไม่ทัน
ตอนนี้สถานการณ์โควิด สิบเก้า ในประเทศไทยจริงๆแล้วเท่าที่คุยกับคุณหมอหลายท่าน
โอ้โห แพร
อืม
ก็น่าจะใช้คำว่าวิกฤตได้แล้วนะครับ
ดูข่าวโควิดดิ
ทั้งตัวเลขผู้ติดเชื้อที่พุ่งไม่หยุด
โอ้โห โห
รวมไปถึงจำนวนเตียงที่ดูจะไม่พอนะครับ
ยอดพุ่งขนาดนี้เลยเหรอ
อืม
ตัวเลขผู้ติดเชื้อวันนี้
คนติดเชื้อนะ
ยอดผู้
สี่พัน
นี่แค่
ใช่
หนึ่งร้อยแปด
วันเดียวนะเนี่ย
ราย
โหถ้าเกิดว่าต่อวันยอดพุ่งขนาดนี้แล้วทำไงอะ
เป็นแบบนี้ทุกวันเราแย่แน่ นะครับ ยอดผู้เสียชีวิตสามสิบเอ็ด
คนค้าขาย
ราย
เขาสั่งปิดหมดเลยอะ
ผู้ป่วยหายกลับบ้าน
โหแม่ค้าแม่ค้า
มันหายไม่ทันติดเชื้อนะฮะ
น่าสงสารเขาเหมือนกันนะเนี่ย
เออ
มาค่ะลูกค้า วันนี้แปลกๆอ่ะ วันนี้ลูกค้าน้อยมากเลยมาค่ะ เอาอะไรดีหมวกไหมหมวกอันนี้เหลือใบเดียวแล้วปกติขายอยู่ห้าร้อยนะคะลดราคาเลยร้อยเดียวมีใครเอาไหมเอ่ยเหลือใบเดียวถ้าเกิดว่าใครรับพิมพ์ เอฟ หนึ่งศูนย์ มานะคะ ผ่านเหรอ ไม่มีใครเอาเหรอคือลดราคาแล้วนะลูกค้าจากห้าร้อยเหลือร้อยเดียวคือแบบสุดๆแล้วส่งฟรีให้ด้วยอะผ่านก่อนค่ะ เอาอะไรดีเอาเสื้อไหมเอาเสื้อ เสื้อตัวนี้ อันนี้นะคะก็เหลือตัวสุดท้ายแล้วนะคะ เอาไปร้อยห้าสิบพอร้อยห้าสิบตัวนี้มีใครเอาไหมมีสีเดียว ผ่านเหรอคะผ่านก่อนค่ะอุ้ยลูกค้าลดลงด้วยอ่ะไม่เอาเหรอ ผ่านเอาอะไรดี อันนี้ไหม อันนี้ไหมมีใครจะไปเที่ยวทะเลไหม ผ่านก่อนผ่านก่อน เฮ้ย ขายไม่ได้เลยวันนี้ทำไมเป็นอย่างนี้วะเนี่ย อืม
เป็นไงบ้างอะ ขายไม่ดีเลยเหรอ
อืมปิดไลฟ์ไปแล้ว หนูนั่งสองชั่วโมงขายได้สองตัว
สองตัวเองเหรอ
อืม นี่ลดราคาแล้วนะ ไม่ได้เลย ดูดิค้างเต็มเลย นี่คือค้างสต็อกนะแล้วก็ยังมีอีกในกล่องตรงนู้นอีก
ปล่อยคันนี้แล้วมั้ง มันคง ไม่มีวิธีอื่นแล้วอะ ถ้าเป็นอย่างนี้อยู่เราก็จะแย่นะ
ทำไมเป็นอย่างนี้วะเนี่ย โอ้ยตายตายตาย อืม
เป็นไรกันลูกทำไมทำหน้าเครียดๆกันลูกเป็นไรกัน
แม่วันนี้ ขายของไม่ได้เลยนั่งไปสองชั่วโมงได้ไปสองตัวเองแล้วก็ของค้างสต็อกเต็มไปหมด
อืมเดี๋ยว
กำลังคิดกันอยู่ว่า สิ้นเดือนจะเอา เงินตรงไหนไป ส่งรถ
ช่วงโควิดมันก็อย่างนี้ลูกเอ้ยเราก็มีทางออกนะลูกค่อยๆคิดกันไป ใจเย็นๆมันไม่ได้เป็นแต่เราหรอกลูกคนอื่นเขาก็มีปัญหากัน
กลัวหาไม่ได้อย่างเดิมแล้วจะติด
เครียดทั้ง
ค่าใช้จ่ายเยอะแม่
ทั้งบ้านทั้งบ้านทั้งรถ
ค่ารถค่าไฟค่าบ้านอีก
มันก็ต้องสู้อะลูกทำไงล่ะมันต้องมีทางออกสิ อย่าหมดกำลังใจแค่นั้นแหละ สู้ๆกัน
ไม่รู้ดิพี่อืมสรุปพี่มีปัญหาเรื่องอะไรกันครับ
พอดี ช่วงนี้มันขายของไม่ค่อยดีด้วยแล้วก็
อืมครับ
อืม
เครียดเรื่องเงินใช่ไหมพี่ตรงๆเลย
อืม ก็ช่วงนี้ขายไม่ได้เลยอ่ะพี่นั่งไลฟ์สองชั่วโมงคนซื้อสองตัวจากเมื่อก่อนนี้ขายหมดทุกอย่างอ่ะ
พี่รู้จัก ที ที บี ได้ไหมพี่
ที ทีบีได้
พี่ทีบี
ใช่พี่ มันคือสินเชื่อรถแลกเงินพี่ เราเอารถไปแลกเงินแต่เรายังมีรถขับอยู่นะพี่
แล้วมันต้องทำยังไงบ้างอะแบงค์กว่าจะรู้ผลอนุมัติเนี่ยมันต้องใช้เวลาประมาณกี่วัน
อืม
พี่ลงทะเบียนไปก่อนพี่ผ่านออนไลน์แล้วเขาจะติดต่อกลับมาเองพอติดต่อกลับมาเสร็จเขาจะมาหาเราถึงบ้านเลยพี่
อืม มาหาถึงบ้านเลยเหรอ
ใช่พี่เขามีบริการทั่วไทยโดยผู้เชี่ยวชาญครับ
อืม
และยิ่งถ้าเอกสารพี่ครบนะพี่เขาจะอนุมัติให้พี่ภายในสามสิบนาทีเลยนะพี่ถือว่าไวมากเลย
อือฮึ สามสิบนาทีไม่ใช่
สามสิบนาที
ใช่
สามสิบวันนะ
สามสิบนาทีครับพี่
ดีขนาดนั้นเลยเหรอวะ
จริงพี่ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวผมให้เบอร์ไปโทรหา call center
เมมเบอร์ดิ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวสามสิบนาทีไวมาก
ไม่แล้วบ้านพี่อยู่โคตรไกลเลยเขาจะมาได้เหรอ
อืม
เขามาได้พี่เขามีบริการถึงที่ทั่วไทยไม่ว่าจะขึ้นเหนือล่องใต้ใกล้หรือไกลเขามีผู้เชี่ยวชาญมาดูแลมาบริการเราถึงบ้านเลย
อืมทั่วไทยเลยเหรอ
ใช่ดีจริงๆครับ
งั้นเราก็ต้องเอาอีกคันนี้ของเรา
เออ
ไปลองดู
ยังไงพี่รายละเอียดพี่ก็ลองโทรถาม call center เอานะพี่
เบอร์ที่แกให้มาใช่ไหม
ใช่ครับผม
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับใช่เบอร์เอ่อ call center จาก ที ที บี Drive Call Center ป่ะครับ
ใช่ค่ะ
คืออยากสอบถามว่ารายละเอียดในเรื่องของสินเชื่อรถแลกเงินนะครับมีอะไรบ้างยังไงบ้างครับ
ก็จะมีรถแลกเงินสำหรับรถไม่ติดภาระ ดอกเบี้ยต่ำ รับเงินสด รถยังมีขับ รถแลกเงินรีไฟแนนซ์ไม่ว่ารถจะติดภาระอยู่ที่สถาบันการเงินไหน ก็สามารถนำมารีไฟแนนซ์ลดค่างวดต่อเดือนให้ลดลงได้ค่ะ แล้วก็มีรถแลกเงินเคลียร์หนี้ใช้รถยนต์แลกเงินรวบหนี้บัตรเครดิตหนี้สินเชื่อบุคคล
ครับ
หรือหนี้สินเชื่อรถยนต์ได้ และถ้ารวบหนี้เสร็จอาจจะมีเงินสดเหลือไว้ใช้จ่ายด้วยค่ะ
โอ้ยถ้ารวบหนี้เสร็จมีเงินเหลือใช้จ่ายด้วยนะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมจะปรึกษาแฟนแล้วก็เดี๋ยวจะรีบติดต่อกลับโดยด่วนเลยครับขอบคุณมากครับ <laughs> เรารอดแล้วเว้ย จริงๆเราจะได้มีเงินเอาไปหมุนต่อ จริง
ที ที บี Drive รถแลกเงินมาสมัครกันไหม รถแลกเงินที่สาขาหรือก็ออนไลน์รถแลกเงิน ดอกต่ำอนุมัติไวไว รถแลกเงิน ที เอ็ม บี ธนาชา